ไม่ได้
คนไทยสัตว์
เป็นอะไรของมึงไปหลับไป อาจารย์ครับได้กล้องมาถ่ายรูปไหมครับ นี่ไงปะทะหนึ่งศพแล้ว เออดิ
ครับ จากเมื่อกี้นะครับที่มีเหตุปะทะกันนะครับ จะได้ผมมาตรวจสอบสถานที่ครับ
คนไทยตายหนึ่งคนครับ
ทุกคนนอนบาดเจ็บอยู่ตรงนี้ครับ ดูครับ
อาจารย์ครับได้เอากล้องมาถ่ายรูปไหมครับ
เกียงกมลก็ป่วยนะป่วยเยอะอ่ะ
ครับ
ปีแล้วก็ป่วย
ป่วยตลอดอาจารย์
ป่วยอีกแล้วเหรออาจารย์
ด่าแต่เรา
ผมเห็นป่วยทุกปีอ่ะ
ป่วยตั้งแต่มาวันแรกแล้วอาจารย์ไอ้ฟิล์มด้วย
ปีที่แล้วก็ป่วย
ขอบคุณครับ
อาจารย์ปัทวีป่วยอะไรไล่เตะนี่อยู่เลย
เกียงกมล
เพียงกมลป่วยอะไรดีกว่าอาจารย์ โอ้อาจารย์ขอบคุณครับเหมือนวันกันแล้วพึบเลย
ไอ้ไปไม่เอาอาจารย์มันหลับ
เมื่อกี้นะครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
มีเสบียงหล่นออกมาจากทางอากาศนะครับ
กี่เม็ดกี่เม็ด
จากที่ผมขอพิกัดไปนะครับมีเสบียงมาส่ง
2 5 เม็ดได้5 เม็ด
ครับผม101
เฮ้ยครูเรียกแล้ว
ครับตอนนี้ผมจะออกแนวออกตีแล้วครับ จุ๊บๆครับ